สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จัดเปิดโครงการการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เมื่อวันศุกร์ที่ 4 พฤษภาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายปัญญางานเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดโครงการการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ข้าวโรงเรียนเพื่อชุมชน อ่างทองโมเดล ณ โรงเรียนชุมชนวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง นายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองกล่าวว่า โครงการการศึกษาเพื่อมีงานทำ ข้าวโรงเรียนเพื่อชุมชน อ่างทองโมเดล เป็นการปลูกข้าวปลอดสารพิษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอาชีพของชุมชน ตลอดจนการพัฒนาอาชีพของชุมชนให้เกิดศักยภาพมากขึ้นต่อไปในอนาคต ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนทั้งทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ในภาคปฏิบัติได้ให้นักเรียนเรียนรู้ตั้งแต่การเพาะกล้า การปลูก และการดูแลบำรุงรักษา ซึ่งในการปลูกข้าวโดยวิธีโยนกล้านั้น ได้เริ่มเมื่อเดือนมกราคม 2555 หลังจากนั้นได้ทำการดูแลบำรุงรักษา จนนาข้าวสมบูรณ์พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อดำเนินการจำหน่ายต่อไป